สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rinway นะคะ วันนี้ตื่นเต้นมาก พัสดุที่รอจากต่างประเทศนะคะตปทได้มาถึงแล้วนั่นก็คือ นี่เลยแช่เดนเป็นกล่องจาก iHerb นะคะ แล้วก็หนักมากๆ ไม่รู้ว่าเขาแพ็คอะไรมาให้หรือเปล่า เดี๋ยวลองแกะดูนะคะ ตื่นเต้นนะคะ รอประมาณ1เดือนแล้วทีเดียวสำหรับเว็บนี้นะคะ โอเค มีแพ็คแต่ว่าไอตัวแพ็คอะก็คือแตกหมดทุกอันเลยจ้า <laughs> แล้วครีมกูจะเป็นยังไง โอ้ยครีมยังอยู่ดีนะคะทุกคน สั่งมาเป็นนี่เลย เป็นครีมวิตามินซีนะคะ จะบอกว่าตัวนี้เป็น spa size เลยนะ เป็นครีมสำหรับหน้านะคะ แล้วก็คอแล้วก็มือนะคะ ตัวนี้เป็นของ Advanced Clinical นะคะ ซึ่งรีวิวใน Facebook คือแบบถล่มทลายมากว่ามันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ดีอย่างงู้นดีอย่างงู้นก็เลยอดไม่ไหวไปสั่ง แต่ครั้งแรกที่ไปสั่งก็คือหมด หมดมาเป็นแบบว่า 2-3 เดือนเลยนะ แล้วพอมันเข้าปุ๊บ แจ้งเตือนปั๊บ แล้วก็กดสั่ง แต่สั่งมาได้สูงสุดแค่2อัน เพราะว่า มัน น่าจะน้ำหนักเกินหรืออะไรสักอย่าง แต่ว่ามันสั่งได้แค่2อันนะทุกคน ก็เลยสั่งมา2อัน เรามาดูกันดีกว่าว่ามันเป็นอย่างไร นี่ รอบๆนะคะ แพ็กเกจของเขา ก็คือจะเป็นอย่างนี้ ตัวนี้ก็จะเขียนชัดเจนเลยว่าเป็นครีมวิตามินซีนะคะ for salon professional นะคะ เป็นของแบบว่าอยู่ในแบบสปาอะไรอย่างนี้นะคะ ในครีมเนี้ยก็จะมี infused with pure vitamin C จะมีวิตามินซีนะคะ ช่วยให้หน้ากระจ่างใสขึ้น แล้วก็ริ้วรอยลดเลือนลง เส้นแบบว่า เส้นรอยเหี่ยวย่นเล็กๆ จะดูตื้นขึ้น for face neck and hand นะคะ ซึ่งในตัวนี้มีบวกโฟลิกกับวิตามิน E ด้วยเนี่ยค่ะในจุดนี้ ตัวนี้ก็เป็น ingredient ก็ water มาเป็นอันดับแรกเลยทีเดียวเชียว แล้วก็อะไรดูเยอะแยะยุบยับหมดเลย ผลิตที่USA นะคะ ส่วนวิธีใช้อยู่ไหนวิธีใช้ อ๋อ อันนี้ไม่ทดลองในสัตว์ด้วยนะทุกคน โอ้ ดีมากเลยสุดๆ อันนี้แบบ apply a sufficient amount for a keep into clean neck face and body ได้ แล้วก็ massage into skin use steady until fully absorbed ก็คือทาจนกว่ามันจะซึม <laughs> ให้นวดนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดีกว่า <laughs> ตื่นเต้น นี่มีที่แกะด้วยตัวนี้ ก็จะหุ้มพลาสติกไว้บริเวณฝานะคะ แล้วก็ มีแบบ close open นะ หมุน อ้าว <laughs> หัวไม่แน่น หมุนนี้ขึ้นมา หมุนนี้ขึ้นมา หน้าขึ้นมาแล้ว เรามาดูเนื้อกันดีกว่า เนื้อของน้องจะเป็นอย่างไร มันไม่ขึ้นละคะ อ๋อ ขึ้นแล้ว อ่ะทำไมน้องไม่ขึ้นนะ น้องปั๊มไม่ขึ้น ว้าย <laughs> กระจายออกมาเลยนะคะทุกคน เนื้อเขาก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมเอ่ย เนื้อจะเป็นแบบครีมนิดนึง แต่มันก็ ดูหนานะ มันดูหนา แต่ว่า ด้วยความเนื้อ กลิ่นก็จะหอมๆ เป็นสไตล์แบบ หอมแบบผลไม้เปรี้ยวๆหวานๆนะ ทุกคนบอกไม่ถูก แต่ว่าไม่ใช่กลิ่นน้ำหอมแรง เป็นกลิ่นแบบอ่อนๆ แล้วก็ เจ้าตัวเนื้อเนี่ย เหมือนมันจะหนักใช่ไหม แต่ว่าในเนื้อมันไม่ใช่เป็นสีขาวแล้วหนักเลย มันจะเป็นคล้ายๆเจลนิดๆอะทุกคน เป็นแบบเนี้ย อ๋อ เลิศอยู่ เลิศอยู่ เรามาลอง ทาหน้ากันดีกว่านะคะ ชิว โอ้โห ตื่นเต้น หอมนะคะ หอมมากๆหอมเหมือนผลไม้อะไรสักอย่าง ซึ่งก็จำไม่ได้แล้วว่าลูกอะไร ทำไมนะ อ๋อ โอเค นี่นะ เหลืองๆนี่นะ เนี่ยเห็นไหมเนื้อชัดๆให้ดู อ๋อ นึกออกแล้ว กลิ่นมันคล้ายมะม่วงนิดนึงอ่ะ ใช่ เหมือนจะเป็นมะม่วง ไม่แน่ใจ ก็ลองไปซื้อมาดูนะ <laughs> หนึ่งกระปุกนะคะ ราคาประมาณไม่เกิน500บาทนะ อันนี้สั่งจาก iHerb โอ้โห นวดจนกว่าจะซึม โห ฟีลลิ่งดีมากอะ หอมมากอะทุกคน ฟีลลิ่งชอบมาก หอมมาก <sighs> อะไรวะเนี่ย Clinical อะไร Silent vs Sun Damage อะไรก็ไม่รู้ นี่ฮะทุกคน ไปตามกันได้ที่เว็บ iHerb หรือว่าในเว็บพีของไทยก็มีเอามาขายเหมือนกัน จะขายอยู่ที่ประมาณ 650 บาทนะคะ ถ้าใครไม่อยากรอนานก็ไปสั่งในพวก Shopee หรือว่าใน Facebook ของจิ๊บไฮโซแบรนด์หรือว่าจะเป็นของคุณตุ๊ก ตุ๊กจินตวีนะคะ ตุ๊กสไตล์ ใช่ ก็ลองไปสั่งกันได้นะคะ วันนี้เราก็จะบอกแค่นี้แหละ <laughs> มาเหอะให้ดูแล้วเดี๋ยวแบบ มีแบบว่ารอยดงรอยดำอะไรมันดีขึ้นยังไงก็เดี๋ยวกลับมาเมาส์กันอีกที วันนี้เราต้องไปทำงานก่อนแล้วนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย